ไก่ครับให้อาหารไก่
อันนี้นกยุงหรือไก่งวง นกยุงมีไหมคะ
อืม
มันมีเหรอ อ๋อไอ้มันแชร์ได้ถึกปะ
ไก่งวงนะครับ
เมื่อก่อนมันมีสูตรว่าเราจะ ไล่คน
โอ้ไก่ด้วยนี่ไก่ ไก่ไข่
เดินข้างในคือมีอะไรบ้างคะ จะเข้าไปดูกระต่ายไหมหรือไม่ต้อง ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ ขึ้นไปมาแล้วค่ะ ที่สถาน อืมแต่มันเอ ไปดูหนูสิลูกในเตาสวยอยู่ไหนคะ
ไก่ครับผม โอ้แพะหน่อย
ใช่
อืมแพงแพงสองพันเนี่ย แพงเต่าเนี่ยแพงแพงแพงมากเลย
นั่นไงอันนี้หนูที่ที่หนูสีเหลือง
อืมหมู
นี่อันนี้เป็นอาหารมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาหาร
แล้วปกติเขาก็จะเอาออกไปโชว์ข้างนอก
ใช่ใช่เขาออกไปโชว์ แต่ธรรมดาเขาก็ไม่ได้เอาออก
อืม พวกพวกกรงนั้นนกมันก็บินเข้าไปอยู่หรือเปล่าคะ
กรงอะนะกรงคน
อ๋อ
กรงคน
อ๋อ
ก็มีกระต่ายด้วยค่ะกระต่ายเยอะ
แล้วก็มีปลา
กระต่าย
มีเต่าสวยพ่อ
อืม
พ่อดูเต่าสวย
โอ้เต่าสวยงาม
โตมันแต่ได้ไหม
อืมแต่ได้ต้องแต่แต่ที่ลูก
อ๋อหัวมันหดเลยเนาะ
จะไปยัดมือใส่ปากมันมันกัดนะ
หัวมันหดเลย
แต่มันปุ้งหัวมันหดเลยเหรอ
ใช่
กึบกึบนี่เลย
เห็นไหม กัดดิ
แตะได้จับได้อยู่ใช่ไหมคะคุณป้า
ยกได้ไหม
อืม
โห
อืม
เอามาไม่ถ่ายรูปให้
มันจะกัดแล้วนะ
<laughs> ไฟ
เดี๋ยวแม่ส่งให้หนึ่งสองสาม
น่ารักนะ เราแต่เต่าสวย
อ่ะจับตอนทีแรกแล้วแม่จะถ่ายวิดีโอให้แล้วแม่จะส่งให้
มันท่าจับ
หนึ่งสองสาม
มันท่าจับ
เอาจับที่ละ
อะไร
โอ้รถคันนี้เท่เนาะ
จับเอาตัวไหนก็จับ
โอ้หมดตังค์เยอะเลยเป็นหลายล้านได้เนาะ
เดี๋ยว
ทวนทนนี่
อันหนึ่งเอาไหมเอา
นี่ก็
หมดบีนี่ยังกาอยู่
มันตัวเล็กนะ
หัวอีหลีวะไปยัง จีเบิ่งอย่างอีกว่าแบบนี้
ตัวเล็ก
เข้าไปเบิ่งกระต่ายบ่เลยไปขี่ม้าเลย
เขาไปจะดับไปนี่
เขาดูบ่
เข้าไปเบิ่งกับออฟแบนพุทธ
เด็กเขาไปนี่ดิทางยางกัน
เออเข้าไปถึงนี่โอ้คือเบอร์อีหลี
นี่นี่เข้าไปตรงนี้ก็ได้
เข้าทางนี้ก็ได้นะสิพามา
ยายอยู่ ยายเข้า
โอ้โห
ไป
ไอ้เมื่อก่อนมีคนมาขอผักด้วยเหรอคะเห็นเขาเขียนไว้ว่างด
โอ้พนักงานค่ะลูก
อ๋อค่ะ
อืม
ก็ก็มันเข้ามาคนก็จะมาขอมาขอสาร อืม มาอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
โอ้ผักออร์แกนิก
เวลาเด็กขอก็ไม่ให้ไม่ได้ต้องให้
อันนี้ต้นอะไร
อืม
เสียงใช่ไหมคะป้าใช่กัญชาไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะหอม
อือหือ
หอมมาก นี่เอ่ออะไรช็อกโกแลตมิ้นท์
ต้นกัญชาดิ โอ้ของแท้ด้วยตัวนี้
เออได้กินกัญชาเต็มเลย
อืมหอมจังเลยหอมเนี่ยดึงเอามาดมเนี่ยหนูดึงเอามาดมได้ไม่เป็นไรดึงใบมาดม
ลูกวันนี้ลง
อืม
ดึงมาดมแล้วก็บี้โอ้ยหอม
ดึงไปมาดมได้คุณยายบอก แม่มานั่ง
สองตัว
ยานั่ง เอาโทรศัพท์ยามา
ใบมันไม่ค่อยนี้เราต้องเอาหัวมัน
ใช่ไหม
อืม
หนึ่งสองสาม
ถ้าเป็นใบหนูก็จะคิดว่าเป็นผักเนาะ
อืมอันนี้ใช่
สองสาม โทรศัพท์ย่ามันของอะไรมันทำไม
ใส่ต้มไก่เลยเนาะแม่เนาะต้มไก่อีหอมดีเนาะใส่ใส่ต้มไก่เนาะครับ <laughs> ครับอีหลีผมเคยไปเฮ็ดแบบตากแห้งใส่ต้มไก่นี่โอ้แซ่บปานนั้นล่ะครับนี่
อ๋อจริงดิ ยังแสบบอก
ครับผม เอาอีหลีแม่ลองมึงเด้อ
โอ
ตากแห้งใส่ต้มไก่โอ้สดน้ำนี่โอ้ยสุดยอดแล้วครับแซ่บเลยครับแม่
้
จริงเหรอ
แม่น
ไม่ใช่มั่วเหรอ
จริง ขอกินน้ำไปด้วยแม่เด้อขอกินน้ำไปด้วยครับ
เอาเลยเอาเลยค่ะน้ำเย็นต้องเสียบปลั๊กกระเป๋าไม่รู้ต้องเสียบปลั๊กไหมต้องเสียบเสียบน้ำเย็นเย็นเอาล้างซะหน่อยลูก
ครับครับ
เอาก็เสียบเลยเย็น เย็นไหมโอ้เย็นนี่
กล้องย่า
มากินน้ำไหมลูก
ใช่ไหม
ได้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 
ขอบคุณครับ
ไอ้กระต่ายก็มีเดี๋ยวเราเดินไปดูกระต่าย
ไฟกินน้ำไหมไฟ
เออเลี้ยงไหมลูก
กระต่ายขึ้นมาย่า มาไปที่โอไหม
กินน้ำบ่แม่น้ำเย็น อืม อันนี้เย็นนี่ด้วยนี่
ป้ายังไปบึงกระไซ ไหน
อ่ะ
ไหน ใบอะไรคะนี่ต้นอะไรคะ
ต้นบอระเพ็ด
อืมต้นบัวระเพชร
บอระเพ็ด เขาเรียกบอระเพ็ดเนาะ
ไหน
ขนาดเนาะ
บวบต้นน่ะลูก
ไปอยู่บ่
อันนี้บวบอันนี้ดอกแม่ใช่ไหมคะ
ไฟไปกินน้ำไฟ
หนึ่งต้นเหรอคะหนูที่จะไปขายที่
หนูสนู
ค่ะ
สนูน้อยดวงงาม
โอ้โห ร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อน
มีไหมลูก
โอ้ต้นบอระเพ็ด
ทีนี้ยายก็
โอ้
จะมาเอายายก็ไม่กล้า
บวบบ่น
ไม่กล้าไง
อ๋อไงเนาะ
ไม่ใช่ละค่ะ อันนี้จะเป็นไอ้พวก
สวน
หัวไผ่ค่ะหัวไผ่
หัวไผ่กับหัวไข่
โอ้ลมลื่นดีนะครับเนาะเขามาได้นี่ มากยังครับนี่บักบวบบ่ครับนี่
บวบจ้ะ
โอ้ ใหญ่เนาะ
หัวไผ่ ค่ะหัวไผ่
มีประโยชน์นั่นเนาะ
ค่ะ มีแต่พวกแบบสมุนไพรอะค่ะเอามาปลูก
มาจากไหนคะเนี่ย
อืม
มามาจากอุบลค่ะ
ที่อุบลมีมะม่วงไหม
นี่ค่ะ
มีต้นมะม่วงอะไรไหม
ค่ะ ดูสินั่นไอ้ ตะขบ
ขบหวานแค่นั้นแหละกินได้นะคะ
อืม
เก็บนะลองชิมดูได้นะหวานหวานใช่ไหม <laughs> ฉันกินเรื่อยเลย
โอ้ตะขบนี่อร่อยมากหวาน
ค่ะ
ฉันนั่งแล้วก็ไปเก็บกินเรื่อยหวานหวาน
นกนะชอบกินตะขบเนาะเดี๋ยวลองชิมดูหวาน
ค่ะ เยอะเลยลองไปชิม
แต่ก่อน
โอ้แห้ง
ดูได้
อยู่บ้านย่าไอ้บ้านยายน่ะมีเยอะแต่
แล้วต้น
เดินไปทางโน้นแล้วก็เก็บชิมได้กันนะสีแดงๆนะ
บ้านย่าไม่มี ไปลองชิมสิเอาให้น้องชิมด้วย
เย็นขนาดเนาะ <laughs> ขอบคุณอะไรครับผมรับชม
ไปค่ะลองเก็บ
ขอบคุณค่ะอันนี้ต้นอะไรนะคะเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ต้น ต้นอะไรนะป้าต้นบอนต้นบอน
บอน บอนค่ะ
อ๋อ
ป้าหนานี่มะม่วง
ต้นบอน
ปลายังในไฟตู้ปลาเนี่ย ปลาอย่างในตู้
มาไปมานี่โอ้ยดมแต่ทรายอยู่แล้ว
ค่ะไอ้ช็อกโกแลตมิ้น
อ๋อนี่เหรอช็อกโกแลตนี้ พันสายพันธุ์
ไปสุ่มดู หนู ยายจะให้มะม่วงไปสุ่มดูว่ามันอะไร
อืม
เอาไปปลูกเหรอคะ
เออ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าทางนู้นมันมี
ค่ะพอดีไปปลูกไอ้ที่บ้านลุงเกด
ทางนู้นมันมีที่นี่ถ้ากรุงเทพจะไม่มี
อืม
มีมีค่ะอู้ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่ ถ้ากรุงเทพเออมามาจากนู่นมี
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนเดี๋ยวหนูเดินออกมา
จ้าจ้าเดี๋ยวยายใส่ถุง
ขอบคุณมากครับคุณยายครับผม
เออลูกค้าไปเดี๋ยวยายใส่ถุงให้
ครับ
ไปเสี่ยงดูที่ว่ามันม่วงอะไร
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เสี่ยงดูได้ว่าม่วงอะไรเนาะ
ขอบคุณครับผม
อันนี้อัน มะเขือพวงเป็น
ที่บอกมะเขือ
นี่บอกมะเขือพวงต้น
ไปลองชิมหน่อยดิฝน
อ่ะ เอาหน่อยเอาถึงไหม
สีแดงๆนะ
อ๋อนี่ไงพี่เขาจับเอาให้
ตะกบ หวานได้หน่อยเนาะ
อันสูงๆแล้วไปหยิบได้ไหม
ผมครับ
อ่ะหยิบเอา
อืมหวานนั่นน่ะ
อ่ะให้น้อง
ชิมดูสิ
เอาถึงไหมน่ะนะไปหยิบแท่งน่ะสูงอยู่ถึงอยู่น่ะนะ
กินทั้งอันเลยเหรอ
กินเข้าไปเลยเคี้ยวเลย
อืมขอเลยนะครับ
บ้านยายจำไม่ได้กิน
ไก่มันก็มากิน
เอาลูกอ่ะเอาไฟนี่เอาไฟหยิบเอานี่
บ้านยาย
จับเอา
อืม
ฝั่งนี้
อร่อยสุก
แดงๆเต็มเลย
เออโอ้แซ่บแซ่บหวานหวาน
นี่ไงแฟงสูงๆมาหยิบเอา
บ้าน
หวานไหมหอมไหม
บ้านยายเขายังกินกันได้เขายังกินบ้านยาย
เออบ้านยายเต็มเลย
ใหญ่
แต่บ้านไอ้
เก็บกินกับพี่ปูเมื่อก่อน
โอ้ไก่จะไปถึงก็มีกัน
อ๋อนี่ อ่ะ
อุ้ยเหยียบ
อ่ะพ่อ ผัดไอ้ข้าวไก่
ข้าวไก่
อืมเสียเดียวเราเดินไปดูกระต่ายเห็นไหม
อุ๊บ
นี่ที่มันโอนนี่นี่โอนเด็กทีนี้ ที่เด็กเล่น
หวานดีเนาะ
มาเที่ยว
อ่ะ
ไร่ทองสมบูรณ์ได้กินตะขบด้วย
เอาลูกอ่ะ
อ่ะเอาเอาหมดเลยนั่นน่ะ
พอเลย
ไป ขอบคุณมากไปดูกระต่ายเราทีนี้ อันนี้ต้นพุทราอะไรคะเนี่ย
อืม
อ๋อ
หวานชื่นใจ
บ่อปลาหรือบ่ออะไรคะเนี่ย อ๋อบ่อปลาดุกน้ำปลาดุก
อืมบ่อปลาดุก อืม
กระโดดเข้าไปตัวมันทำไมไฟสูงแล้วมันโอ้
อืม
ไก่เต็มเลย
ตายเสียเลย
อืมกระต่าย
นี่จะน่ารัก
ไก่ลายตัวนี้
ลายเยอะเลย
นู่นไก่ก็อยู่ข้างล่าง
อือหือ
ใครเคยเห็นหางไหมลูกเออที่ตอนไปดูที่แฟนเป็นเพื่อนของ
กระต่ายเยอะแยะ
เดินลงไปดูที่หาง มีเป็ด ไข่ไก่ไข่
โอ้มันออกลูกเองมันเลยนะครับเนาะ
ขายไข่กันไหมคะน้อง
อืม
จ้ะ
อยู่ที่นี่เขาได้ขายไข่ไหม
ช่วงนี้ไม่ได้ขายค่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยไข่มันแก่แล้วจ้ะ
นี่ไงตะขบเต็มเลยนี่เก็บไป
แก่แล้ว
เมื่อก่อนเขาขายกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาขาย เต็มเลย ไหน เออมันก็เตะมันมันเตะกัน เออมันคนละสายพันธุ์นี่ มันก็มีห้าแต่มันมีการดอก
โอ้ไก่เป็ดลายครับ
มันคนละสายพันธุ์
เยอะแยะ
โอ้เมื่อกี้ให้ไปด้วยเดี๋ยวที่ไก่นั่น นี่ เห็นไหมนี่มีขี้มันกิน ระวังเหยียบขี้ไก่นะ ใบไม้อะไรแอะ
เดี๋ยวเปื่อนรถ
มันขี้รถมันขี้เมื่อกี้นี่เหม็นในรถเหรอ เดินไปเดินมาก็หมดแล้ว
เอารีบเดินที่ลงห้วย
เลือดตะกบลายขนาดวะนี่ไฟอัน เอาเอาเลยเบิร์ดมามา
ฉันไม่อยากเอาเยอะ
ขาแข้งไปโดนอะไรกัด เสื้อผ้าแห้งหรือยัง
เดินทางเราจะแวะไม่ให้ดี
ถ้าไม่แห้งก็ไปซื้อข้างนอกเดี๋ยวไปขี่วัวกระทิงเดี๋ยวแม่พาไป อะไรอีกวันนี้
อืม ตาย จะ
ไปน้ำผุดดีกว่ามันถึงได้เล่นน้ำได้เปียกเพิ่มอีกก็กลับบ้านเลย
หักเนาะ
พรุ่งนี้ถึงไปทำโชคชัย ไหม
ตามใจแม่แม่ แม่ว่าเราไหนดูทำตามแม่
อันนี้ต้นกระเจี๊ยบได้หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยายเรายังไม่ให้น้อยยาย
นี่แข้งกระเจี๊ยบเป็นอย่างนี้
ยายก็เอายังไม่ให้น้อย
โอ้ยยังมาเฟือง
โอ้ขอบคุณครับยายป้าดเออโอ้ยายที่ใจดีแท้
ยายใส่ไม่ถึงเนี่ยไอ้ลูกจะโตลูก
อืม
อันนี้มะเฟืองเนี่ย
ขอบคุณครับยาย
ขอบคุณค่ะ พริกป่นนะแล้วก็กะปิโอ้โหแล้วก็ผงชูรสโอ้ย
ครับ ขอบคุณครับ
อยู่บ้านเราแพงนั่นเนี่ย
ยังแซ่บ เลิก
อืม
เดี๋ยวไปเก็บอีกไปเตรียมต้นเลยเดี๋ยวยายเก็บให้
ขอบคุณครับคุณยาย
เอามาไอ้นี่ครับ
ระวังยางมันโดนตานะลูก
เออระวังโดนตานะลูก
เอาลูกไหนครับ
เนี่ยลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆนั่นแหละลูกโตๆลูก
ถึงไหมไม่ถึง
เปียกเลย
เอาตัวนี้
เออเอาอันที่มันถึงถึงเออไม่ถึงว่า
เตี้ยเตี้ยเตี้ยนี้ ต้นเตี้ยนี้เอาลูกที่มันถึงอ่ะลูก
เออเอา
ไปขึ้นไหลเพียงก็ได้
มันจะตก ต้นข้างนอกไอ้ลูกข้างนอกน่ะมันถึง
ไปขึ้นไหลก็ได้
เออลูกนั้นน่ะ
ไฟขึ้นไหลพี่มา
โอ้ยมันจะตก
บดรอบ
อาจจะได้ลูกใหญ่ๆเอาขึ้นไหลมาจะได้ลูกโตๆเอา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 
เอาดีๆนะ
อืม
หนึ่งสองเฮ้ยโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงเอาลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆเออลูกโตๆเอาอันที่แล้วติดเลยลูก
กระโดดโดด
โอ้โหเทียดิ
โอ้ย
เทีย
โอ้ยแล้วที่ฝน
เอาลูกใหญ่ๆลูกเอาลูกใหญ่ๆเอาลูกเออ
ที่ฝนจะล้ม เอาลูกไหนก็ได้ที่มันได้อะลูก เออเอาที่เอื้อมถึงหนึ่งสองสาม
โอ้ลูกใหญ่ๆเนาะ
ลูกล่วงไปหัว
ระวังร่วงนะ
หมุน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 
กระแทกขึ้นกระแทกขึ้นไปเลยค่ะดันขึ้นหนึ่งสองสาม
โอ้ยอร่อยแน่เลยมึงดูตาทองเนี่ย
ยิดยิดยิดเออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวระวังตา
เออ ระวังเออ
โอ้
โอ้โอ้ย
ลงมาทีนี้พอแล้วลูก
ป้าเก็บมาดู
พอแล้วมาลงมา
นี่นี่นี่เอาเอานี่เอานี่ก่อนเนี่ยตักลูกใหญ่ๆเนี่ยทำอร่อย
ติดติด ติด นี่นะตรงนี้ตรงนี้ใหญ่ป่ะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยใช่ใช่ใช่
อืม อืม
เออเอาเตี้ยเตี้ยลูกเออ
ตรงนี้ใจห้อง
เออ
อืม
มาละ
นั่นแหละเก็บมาเลยเยอะๆอะไรลูกลูก นั่น
โอ้
โอ
แหละ
แล้วโอ้โอ้ระวังระวังโอ้
้เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากโอ
มีคนเก็
้
เก่งมากลูกเก่งมากโอ้ขอบคุณมากครับคุณยาย
บข้างใน มีคนเก็บข้างในเอาอีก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 
พอแล้วค่ะฮะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด
ขอบคุณมากครับเออ เอาไปตำเนาะ
ค่ะ
อ๋ออีกลูกนึง
ครับ
หน่อยสองลูกเองเหรออีกลูกนึงลูกอีกลูกนึงหลายคน
พอละครับเพราะว่าผม
พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดค่ะขอบคุณค่ะ
เหรอโอเค อ่าโอเคครับไป
ขอบคุณมากคุณยายโอ้ใจดีมากเลยครับผม
โอ้ไปดูไปอุตส่าห์เข้ามาถึงข้างในนี่นะ สองลูกเหรอซ้อนเหรอไม่ใช่ว้ายไม่ได้เอาให้น้องให้น้อง เอ้ยไม่เป็นไรที่พูดหนูแบ่งกันให้หนูแบ่งกันเนาะ
เอ อ
มีสามคนหนูก็แบ่งกันสามคนนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากคุณยายนะครับขอบคุณมากครับผม
มาเตือนมะม่วงด้วย
ต่อไป
มะม่วงเลยมะเฟืองโอ้โหอุตส่าห์เดินเข้ามาร้อนก็ร้อนนะไม่ได้ของ
ได้มะม่วงไปปลูกอีกเนาะน้องคุณยายเนาะ
เดินเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกเที่ยวหน้าเดี๋ยวมาเอาคุณเอามะม่วงที่คุณยายให้ไปมาฝากคุณยาย
เออนั่นโอ้โหมะม่วงมากี่ปีเนี่ยต้นหนึ่งเนาะ
ใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี่ ครับผม <laughs> เดี๋ยวมาหาคุณยายอีกครับ <laughs> ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับผมขอบคุณมากครับผม
เออวันนี้ก็มาเที่ยวเนาะ โอ้ ที่เลยอุตส่าห์มาเที่ยวกันเนาะ
ครับ
เออ
คุณยายใจดีมากเลย
เข้ามาตั้งไกลไกลนะเนี่ย
ครับผมเนาะ
โอ้ มาซะไกลเชียว
ครับถ้าถ้ามาใกล้เอาไก่ให้อยู่มาดิ
มันไม่ใช่ไก่นะเออไก่นี่จับได้ไปเลยนะน่ะถ้าไอ้ไก่ป่าน่ะ
ครับผมครับ ครับ
นะไม่ใช่ไก่ป่าไก่ป่า
ขอบคุณมากครับคุณยายครับผมขอบคุณมากครับ
ไก่ป่าจับได้เอาไปเลยเพราะว่าไก่ป่าไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่เรา
ครับผม ครับผม
แม่ถืออันนี้
มันมาจากป่า
โอ้ครับผม
มะเฟือง ขอบคุณมากค่ะโชคดีโชคดี
ขอบคุณมากคุณยายขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับคุณยาย
โชคดีเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสจะได้
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณยาย
เออขอบคุณมาก
ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับเหมือนกันขอบคุณขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องขอบคุณครับน้องขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
มากครับผมครับ
อุตส่าห์เดินอุตส่าห์มาเที่ยวร้อนก็ร้อน
ครับครับผม ขอบคุณมากครับคุณยาย
ไก่จับได้เลยนะลูกจับไปเลยไก่น่ะ
ครับผม ครับ
ให้จับไปเลย
โอ้ตัวนี้งามหน่อยเนาะ
อืม
อืม
กัญชา
โฆษณาขนาดนี้ว่า
มะเฟืองนะแพงนะนี่ ไม่ว่า
โฆษณาอย่างนี้
ไม่ว่าหรอกแต่ว่าเขาไม่ให้ แต่ว่าไปเก็บเอามะเฟืองได้แต่มะเฟือง มะเฟืองแพงนะ
โอ้แผล
ร้อยนู่นมั้ง
ลูกละร้อยหนึ่งมะเฟือง อันนี้เต็มต้นพ่อไม่ไปถ่ายต้นมะเฟือง
อืม
ตกใจหมดโชว์หน่อย
ใส่ต้นเฟืองใส่
นี่อยู่ตรงนี้เดินไปถ่ายสิ
บ่
เมื่อกี้ยายบอกว่าแกเอาอีกแกเอาอีกเต็มต้นเลย
เรามีน้ำใจเห็นเนาะนะเราหมูจะเข้าเนาะมันบ่ล่ะ
นี่ยังไปถ่ายลงคลิปดู
ไม่ไงใส่
อืม
ถ้าแดนมะเฟืองเต็มต้นอยู่
เฮ้ย
นี่นี่ ถ้าอมกันนี่ ถ่ายลงคลิปยาเดินรออยู่นี่แหละ ร้อน
ใส่ต้นเฟือง
นี่ นี่นี่นี่
อืม
นี่อันนี้ต้นชะอม
ผักขานี่บ่
เออนี่ละผักขา ผักขาชะอมนี่แหละ นี่มะเฟืองนี่เต็มต้นนี่
โอ้
นี่ต้นมะเฟืองนั่นไงลูกมัน
นี่บ่
นี่ลูกมันเห็นไหมนี่
นี่ดิต้นเฟืองนี่ดิ
ลูกมะเฟืองเต็มเลยนี่
ว้าลูกเฟืองสดๆเลยต้น ขอกินเด้อคุณยายคุณยายขอชิมหน่อยเด้อคุณยายเด้อ เหรอ ผมชอบเปรี้ยวๆนี่แหละผมว่าอร่อยดี
เก็บเลยเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีก
ครับผม นี่ไปชิมดู
ต้นเลยนะ
อืม
กินสดๆจากต้นเลย
อืม อืมหืมเนี่ยไฟเอาดิลูก หยิบเอาเนี่ยอืมจริงเปรี้ยว
อ่ะหยิบเอานี่ให้พ่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้
เอาไฟเร็ว
นี่นี่ลูกมัน
หยิบเอาตัวสุกให้ลูกนี่ติ๊ก
นี่ลูกมัน
อืม
ยาดมยาดมนู่นคุณยายไปเก็บลูกหวานให้เอาไปต้นหวานพอแล้วค่ะคุณยายเขาอยากมาเห็นต้นมันเฉย
อือหือ แต่เปรี้ยวอร่อยนี่ จริงเอาไหมติ๊กเอาไหมลูกจะเอาไหมขอจะหน่อยดูเอาแบบเอาแบบทุกคุ้มเพิ่มอยู่นะ แซ่บดี
เอาตัวสุกๆใช่ไหม
อืม
นี่ไง นี่ลูกนี้เนี่ย
อันนี้หวานเจี๊ยบเลย อันนี้หวานอันนี้เปรี้ยว
นู่นมัน แต่ผมว่าในลองชิมหวานดูใหญ่
เนี่ยอันนี้อันนี้หวาน
นี่ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้หวาน
ชิมดูไฟหวานเป็นไง
ลองดูดิ ว่าหวานจะขนาดไหน
เอาเอาไฟไฟเอาให้คุณยายใส่ถุง
เออมาใส่
กับเพื่อนมัน
อืม
เพราะว่าเด็กๆพวกนี้มันไม่ยอมมัน
อืมอืม
หวานใช่ไหมเอออันนี้หวาน
ขอบคุณครับคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
อันอันอันมันอันนี้อันอันนี้เปรี้ยว
อ่ะลูกอ่ะ
แต่เปรี้ยวเนี่ยอร่อยกว่านะเขาบอกว่ามันเป็นยาแก้ไอนะ
ใช่แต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 ่ผมชอบเปรี้ยวแม่แม่แม่ยาย
เขาบอกว่ามันเป็นยาแก้ไอนะ
อย่าระวังลื่นล้มนะคะ
เขาบอกว่าเวลาไออ่ะคนไอสามเดือนนะกินไอเนี่ยหาย
อืม
ไป
ไอส่วง
ไปขี่วัวกระทิงทีนี้เรา
เปรี้ยว
จะกินหมดไหมเก็บไปอ่ะ พอแล้วพอ
ขอบคุณมากครับคุณยายครับผม
เออไม่เป็นไรมีเยอะแยะแต่แค่แผงหนูมันไม่มีเด็ก
เนื้อแยะตะแคบแป้ไข่
ครับ
เด็กเขาไม่กินไงลูกเด็กเขาไม่กินเขาไม่ค่อยกิน
แถวบ้านผมไม่ค่อยมีนะครับเนี่ย
อันนี้ต้นเล็ก
เออมี
นี่ต้นเล็ก
เอาจริงแถวบ้านผมไม่ค่อยมีนะครับ
ลูกค้าชอบกินนะเนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยมีลูกค้าเขาไม่ค่อยเข้ามาไงลูก
นี่ ครับผม
เขาไม่ค่อยเข้ามา นานๆจะเข้ามาให้ยายได้ได้ชมเชยได้คนสองคน
ได้ชื่นใจใช่ไหมคะ
เออใช่เข้ามาแล้วชื่นใจไง
อืม ครับขอบคุณมากครับคุณยาย
ไม่มีไม่ค่อยมีใครเข้ามา
ขอบคุณ มาครับยาย
อืม
เออหนูไปเอา
คุณยายใจดีเนาะ
อะไรว่ากะปิพริกป่น
ครับผม อืม
แม่มันอร่อย
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับคุณยายขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
จ้า ดี
ครับ
แข็งแรงด้วยคุณยายเด้อ
เดี๋ยวมะม่วงออกลูกแล้วมาหายายเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มีพนักงาน อันนี้ดีเนาะ ดูแล take care ดี ขนาดอัน ขับรถสวนเขาก็ยังยุกหัวเขารถเขาเนาะ
พวกเราใจดีเนาะ
ค่อยบอกหยอกว่าได้บักหุ่งไปตำได้อีกสิ
อืมอร่อย
เรายังกินตุเรายังกี่ซักให้อีกเด้
บอกบอกถึงเราไว้นี่มันก็คือว่ารถถิ่มรถยังเราบ่ได้เฮ็ดเนาะมันบ่ล่ะมันก็
เออ
เอาไว้แล้วก็แจกแจกไปซั่นตัวเดี๋ยวพักแล้วยังแจกเนาะมันบ่ล่ะ
อืม
แจกประจำ
เราใจดีนี่ล่ะ
บักหุ่งสิบ่เหี่ยวว่าน้องหอนผู้อื่น ใส่ตู้เย็นไว้
เนี่ย
ในตู้เย็น
เนี่ยว่าเป็นหยังดอกเนี่ยก็นี่ตัว น้ำใจเราให้เนาะมันบ่ล่ะ
อืม
เออมันเปรี้ยวดีเนาะไฟเนาะ
ไฟมักไหลบักเฟืองอยู่สวีเดนแพงแท้ได้บักเฟืองอ่ะ
บ่เงาะไอ้แพง <laughs> บ่เงาะก็โลสองร้อยที่โอ้ดำขี้หลีเนาะ
อืม
ไปไหนต่อมาเนี่ย
ไปขี่วัวกระทิงแล้วกลับเจ้าของหนักขนาดนี้
เอาไปใส่รถก็ได้ของน่ะย่างไปใส่รถเดียวน่ะ อืม มืดบ่อยาก
แล้วเราควรกินได้ไหม เป็นมะเขือ